ที่สาม
ข้อที่สามนะครับ
ครับ
ให้นำกระดาษ เอ สาม มาวางที่พื้นและให้นุ๊กปายยืนอยู่บนกระดาษ
ครับผมกระดาษ เอ สาม ของเราอยู่
ห้ามนะห้ามให้เท้าออกจากกระดาษ
โอเค
โอเคครับเป็น
ส่วนอื่นร่างกายได้
คอนเทนต์กระดาษหรรษานะครับเอากระดาษ เอ สาม มาวางนะครับแล้วให้ลูกกับปลายไปยืนอยู่บนกระดาษใช่ไหมกติกาคือห้ามเอาเท้าออกนอกกระดาษหรือให้ หรือส่วนอื่นๆในร่างกายห้ามออกจากกระดาษนะครับมาดูกันว่านุ๊กปายจะทำได้ไหมไปกันเลยครับ
นี่
ใช่ไหม
ภาพ
ยังไง
อ๋อ พี่
ไปนู่นยังไปนู่นยังไปนู่นแล้ว
นู่น เอ สาม หรือเปล่า
นี่นี่นะครับ เอ สาม มา
อันนี้มาจากโรงเรียนไหนครับ
ไหน ใช่ว่ะ
ท่าน
อ๋อ
มากล้องเรามายัง กติกา คือพับห้าครั้งใช่ไหมครับ
ตรงนี้มันยังมี เขาสัก
เอ้าคือพอตุมอ่ะ
เออ โอ้
หืม
เห็น
พับผ้าเข้าไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
รอก่อน สูงเฉียวน้ำมือ
พร้อมครับ
โอเค
โอเคนี่ยืนได้ไปพับ
เอา เอาพับครับ
ครับไปห้าครั้ง
โอ
อุ้ย้
แต้มบอกไม่หมดเนี่ย มันเป็นแผนของแกนะเนี่ย
เอาเอา
ตายแล้วอ่ะ
ได้
อันนี้ละ
สี่สามสองหนึ่งเอาละเอา
เอาพับลูกลูก
สาม
เอาเฮ้ย
โอ้ ลืม
อ๋อเดี๋ยวได้
กอดเออ ผมจะเป็นผมเป็นผู้ชายผมคนกอดคุณกอด
ห้า สี่สามสองหนึ่งโอเค
โอเค
อีกสองพับนะครับธนดลพับอะไรเนี่ย เอาขาขาเดียวขาเดียว
ห้ามเอาเท้าออกนะ
อย่างนี้อย่างนี้
โอเค
อู้เกือบตกโอ๊ย
ห้า สี่สามสองหนึ่งโอเคครับผ่าน
โอ้โห ตอนสุดท้ายบอก
เฟนเดอร์เอ้า
อืม
เยี่ยมแล้วเนี่ย ขาเดียวขาเดียวไหม
อู้บ่ได้วะมึงครับ
ได้แล้วได้
เออนี่ นี่เอ้ยเอาเอาขาขึ้นมานี่ ขาขึ้นกอดเอวไปเดี๋ยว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 มึงตี ขากอดเอวนี่ไหมกอดเอวเลยเลย ขาขากอดเอว
ดู
กอดเอวไป เฮ้ย เดี๋ยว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 
อ่ะ
สี่สามสองหนึ่งโอเคครับ
โอ
โอ้โห
้ สบายครับ สบายครับเรา กอดกันทุกวันอยู่แล้วครับ
เกือบล้มนะคะเมื่อกี้เกือบหัวสัก